มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
วันเกษียณแห่งศักดิ์ศรี คุณความดีที่ยั่งยืน คุณครูประพันธ์ ศรีพิพัฒน์พรกุล ประวัติการศึกษา ประกาศนียบัตรประถมศึกษา โรงเรียนวัดบางพลัด ประกาศนียบัตรมัธยมศึกษา โรงเรียนวัดบวรมงคล ประโยควิชาชีพเทคนิค วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรี ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประวัติการรับราชการ พ.ศ. 2527 บรรจุแต่งตั้งโรงเรียนละเอียดอุปถัมภ์ พ.ศ. 2531 ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนวัดบ้านหลวง พ.ศ. 2538 ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านลานแหลมสรนุวัตรราษฎร์อุทิศจนถึงปัจจุบัน
ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจ ครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็น ดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนที่น่ารักทุกคน ในโอกาสที่ครูจะเกษียณอายุราชการ วันนี้ครูมีเรื่องจะมาพูดคุยกับผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน เป้าหมายในการเป็นครูของครูนั้น เพื่อพัฒนา นักเรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ ครูเริ่มรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนวัดบ้านหลวง อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม ทำการสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดบ้านหลวงเป็นเวลา 11 ปี หลังจากนั้นได้ย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนบ้านลานแหลม อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม จนกระทั่งถึงปัจจุบันเป็นเวลา 26 ปี รวมแล้วปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นครูทั้งหมด 37 ปี ความประทับใจความภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลาของการทำหน้าที่ครูมีหลายเรื่อง หลายประการ ในส่วนของครู ความภาคภูมิใจก็คือ ได้ รับการเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ โดยจัดทำผลงานทางวิชาการ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องการเขียนคำคล้องจอง เหตุผลที่ มีความภาคภูมิใจในผลงานทางวิชาการ เพราะว่าได้นำผลงานดังกล่าว ไปพัฒนานักเรียนให้เกิดองค์ความรู้ตามเป้าหมาย ประการต่อมา ได้รับรางวัลครูดีเด่น ของกลุ่มโรงเรียนแหลมบัว ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาพละศึกษา สำหรับความภาคภูมิใจและความประทับใจในด้านของเรียน และนักเรียนขอแบ่งเป็นสองส่วนคือ วิชาการกับ กีฬา ความภาคภูมิใจในด้านวิชาการ ได้ฝึกซ้อมนักเรียนจนกระทั่งได้เป็นตัวแทน ของเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมเขต 2 ได้ไปแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับรางวัลเหรียญทองโครงงานปิ่นโตคุณธรรม ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การเขียนเรื่องจากภาพระดับชั้นป.1 ถึงป.3 ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และได้รับรางวัลเหรียญทองแดงการอ่านสำหรับเด็กพิเศษในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สำหรับความภาคภูมิใจด้านกีฬา โรงเรียนได้รับการคัดเลือก ให้เป็นตัวแทน ไปแสดงกิจกรรมกายบริหารแม่ไม้มวยไทยในงานเฉลิมฉลองครบรอบ 60 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ณ องค์พระปฐมเจดีย์ ประการต่อมา ก็คือได้ฝึกซ้อมนักกีฬาและนำนักกีฬาเข้าแข่งขันได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อชายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมเขต 2 และได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาเซปักตะกร้อชายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม ท้ายนี้ขอขอบคุณขอบใจผู้ปกครองทุกท่านที่ได้ช่วยกันดูแลนักเรียนทั้งในด้านการเรียนและความประพฤติในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 สำหรับนักเรียนขอให้นักเรียนทุกคนขยันเรียน ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี พบเพื่อนที่ดีช่วยเหลืองานบ้านช่วยเหลืองานส่วนรวมเพื่อความเจริญก้าวหน้า และความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการสวัสดีครับ
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร